ย่างหอมย่างกระเทียมค่ะพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกบองเด้อค่ะ เฮ็ดปลาแดกบองเด้อ ปลาร้าก็สับไปแล้ว สิหลุดบ่ สิหลุดบ่ อ่ะ สิเฮ็ดปลาแดกบองค่ะพี่น้อง ปลาแดกบองปลากระดี ปลาแดกบองผัดนะคะ ทำเป็นสุกค่ะ ปลอดภัยดีนะคะ ดิบก็กินอยู่นะ แล้วก็จะมาย่างหอมย่างกระเทียมนะจ๊ะทุกคนจ๋า อันนี้ก็หอมเผากระเทียมเผาเด้อค่ะพี่น้อง หอมเผากระเทียมเผาจ้า เตรียมเครื่องไว้เฮ็ดปลาแดกบองค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเฮาจะมาคั่วตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ ข่า หั่นซอยไว้แล้ว มารับชมกันเลยจ้า ตะไคร้ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ จะมีข่านิดนึงนะคะ ข่าอ่อน เราจะมาคั่วไฟอ่อนๆนะจ๊ะทุกคน เฮ็ดปลาแดกบองค่ะพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกบองจ้า เปิดไฟอ่อนๆนะคะ คั่ว คั่วให้พอมันมีกลิ่นหอมนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะทุกคนจ๋า ปลาร้าเราก็สับไว้แล้วนะ คั่วไฟอ่อนๆมันจะได้ไม่ไหม้นะคะ มีข่า มีตะไคร้ มีใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ เครื่องทำปลาแดกบองเด้อ ปลาแดกสับจ้า ปลาแดกสับ แจ่วบอง แจ่วบอง เว้ามาแล้วอยากกินค่ะพี่น้อง คั่วไฟอ่อนๆเด้อ มาคั่วไฟอ่อนๆจ้า คั่วไฟอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาคั่วพริกขี้หนูอีกนะคะ ก็จะคั่วพริกนะคะ คั่วเสร็จแล้วเราก็จะไปปั่นนะคะ เอาไปปั่น มาเฮ็ดปลาแดกบองจ้า เราตำไม่ไหวนะ เราจะปั่นเอา อันนี้เราก็จะซอยบางๆ หอมย่างกระเทียมย่างนะคะ ทำปลาร้าสับ ข่าตะไคร้คั่วเสร็จแล้วจะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋า หอมอร่อย เราจะนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ซอยไว้นะคะ เอามาหั่น เอามาตำค่ะ เอามาตำนะคะ ตำ ตำให้มันแหลกนะคะ ทุกคนจ๋า ตำให้มันแหลก ไม่ต้องไปปั่นเอาเนาะ ตำให้มันแหลก ทำปลาแดกบองเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกบองค่ะ ทุกคนจ๋า ตำ ตำให้มันแหลก มีหลายขั้นตอนเนาะ เราก็จะมาตำข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราคั่วไว้ก่อน ทำให้มันแหลกก่อน ตอนแรกก็ว่าจะปั่นเอาแล้วแหละ แต่ตำเอาดีกว่าเนาะ ลงแรง ลงแรง ตำให้มันแหลกสักหน่อยนึงเนาะ เราตำข่าตะไคร้แหลกแล้วเราก็มาใส่ หอมกระเทียมนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะปั่นเอานั่นแหละ ตำเอาดีกว่าเนาะ ตำเอาดีกว่าเนาะ มันจะได้เข้าเนื้อเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำให้แหลก ตำหอมตำกระเทียมที่เราเผาไว้นะคะ ตำให้แหลกเลย ตอนแรกยายไก่ก็ว่าจะปั่นเอานั่นแหละ ไม่ต้องปั่นละ ตำเอาเด้อ ตำเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ตำเอา ตำเอา ตำเอานะคะ ตำเอาให้มันแหลก เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาร้าที่เราสับไว้มาตำนะจ๊ะ ตำเอาจะน่ากินกว่าเนาะ ปั่นเอาไม่น่ากินนะ ปั่นมันจะละเอียดเกินเนาะ พริกเราก็ปั่นไว้แล้วนะ พริกเราก็ปั่นไว้แล้วนะ อันนี้เรามาตำเครื่องมันเฉยๆนะคะ ตำเครื่องมัน ตำเครื่อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ข่ากระเทียมหอมเนาะ ที่เราคั่วไฟแล้วเนาะ เราก็จะมาตำ ตำ ตำให้แหลกนะจ๊ะ ตำให้แหลก เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาร้ามาใส่นะจ๊ะ นี่ก็คือปลาร้าปลากระดีนะจ๊ะ ที่เราสับไว้ ปลาร้าปลากระดีนะจ๊ะ เราก็จะมาตำปนเครื่องเลยนะ เราจะมาตำปนเครื่องเลย ใส่ลงไป ปลาร้าปลากระดีที่เราสับไว้นะจ๊ะ สับละเอียดแล้วนะ เราก็จะมาตำให้เข้าเครื่องกันนะจ๊ะ ตำให้เข้าเครื่องกันเลย เราก็จะมาตำให้มันเข้าเครื่องกันเลย ทำปลาแดกบองนะจ๊ะ ปลาแดกบอง เดี๋ยวเราค่อยมาใส่พริกกันนะ เราก็จะมีมะขามเปียกนะ เราก็จะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใส่พริกป่น ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลทราย ใส่มะขามเปียกนะคะ หาเครื่องก่อนนะจ๊ะ เราจะมาใส่ชูรสกันเลยนะจ๊ะ เราจะใส่ชูรสกันเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าชูรส ใส่ชูรส ใส่น้ำตาลทรายนะจ๊ะใส่น้ำตาลทราย ไม่ต้องทำหวานนะจ๊ะใส่น้ำตาลทราย เราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะจ๊ะทุกคนจ้าพริกป่นเด้อ ไม่ต้องทำเผ็ดหรอกเดี๋ยวมันเผ็ด กินบ่ได้ มะขามเปียกใส่ไปเลยนี่ทั้งเนื้อมันเลยนะ ใส่ทั้งเนื้อมันเลย มันจะได้สมๆเนาะ เราก็จะมาคลุกเคล้าตำให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคน ตำเครื่องให้เข้ากันนะจ๊ะ ปลาแดกสับปลาแดกบอง เราก็ทำไว้กินสุกก็ได้นะคะเราก็ไปผัดก็ได้นะจ๊ะ เราก็จะนำไปผัด ถ้าเรายังไม่ผัดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนถ้าเรากินไม่ทันเราก็ใส่ตู้ฟรีซไว้นะ แนะนำให้ใส่ตู้ฟรีซนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมดูว่ามันเค็มไหม ตำเนื้อมะขามให้มันเข้ากัน ปลาแดกสับเด้อพี่น้อง แดกสับปลาแดกสับ เดี๋ยวยายไก่จะลองชิมดูสิกินดิบนี่แหละ เดี๋ยวเราจะนำไปผัดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะนำไปผัด แค่นี้ก็พอแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราก็จะนำไปผัด พอแล้วเข้าเครื่องแล้ว พอแล้วนะจ๊ะอร่อยแล้ว อันนี้เราก็จะผัดให้สุกนะจ๊ะปลาร้าที่เราทำเมื่อกี้นี่เราจะผัดให้สุกนะจ๊ะ ผัดเราก็จะใส่ตู้เย็นไว้รับประทานนะคะทุกคนจ๋า เราก็จะแบ่งผัดไปครึ่งหนึ่งเนาะอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะใส่ตู้ฟรีซไว้ ครึ่งหนึ่งเราใส่กระปุกไว้นะคะ <coughs> ด้วย ฉุน อันนี้คือทำให้สุกนะจ๊ะก่อนรับประทาน เราไม่ได้ผัดหมดนะคะเราผัดครึ่งหนึ่ง ทำปลาร้าผัดนะคะ ทำให้มันสุก อันนี้จะดิบนะคะ เราก็จะแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะ อันนี้คือเราทำเสร็จแล้วเราใส่กระปุกไว้นะจ๊ะ จะเป็นปลาร้าดิบนะจ๊ะ ใส่ตู้ฟรีซไว้ก่อนนะ เราก็จะทำสุกครึ่งหนึ่งนะคะ กำลังผัดอยู่นะคะ กำลังผัดอยู่ ทำสุก ปลาแดกบองของเฮาก็เสร็จแล้วเด้อค่ะ อันนี้จะเป็นปลาร้าดิบเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้ผัดเด้อนี่ บ่ทันได้ผัด ใส่กระปุกไว้ก่อนนะคะ มือดำเลย ทำปลาร้ามือดำเลย อันนี้คือผัดสุกแล้วนะจ๊ะ ผัดสุกแล้วนะจ๊ะ นี่ ผัดสุกแล้ว หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ผัดสุกแล้ว น่ากินมากเลย อันนี้ดิบ อันนี้สุก เก็บใส่ตู้ไว้นะคะ อันนี้ดิบก็ใส่ตู้ฟรีซไว้ก่อน อันนี้ผัดสุกแล้วก็ใส่ตู้เย็นได้นะคะ เก็บไว้ได้ เสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้ปลาร้าบองดิบ อันนี้ปลาร้าบองผัด มาเอาไปกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะทุกคน เสร็จแล้วจ้า นำใส่ตู้เย็นได้เลยนะคะ มีสองอย่าง มีดิบกับมีสุกนะคะ อร่อยจ้ะ อร่อย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ